ข้าวของเครื่องใช้กะทิน้ำมัน อาหารมีแต่แพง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 ขึ้น แต่ทำไมเวลาของชาวไร่ชาวนาทำไมถูกลงถูกลง
เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมนี้ กลุ่มเรียกร้องการแก้ไขปัญหามันสำปะหลังกลุ่มภาคเหนือนำโดยนายวิรัตอินมั่น ประธานกลุ่มจำนวนประมาณ 5,000 คน จากจังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร ตาก อุทัยธานี และกาญจนบุรี พากันไปรวมตัวที่วัดสังฆาราม ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำอย่างหนัก โดยเกษตรกรเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยประกันราคาให้ได้ตันละ 2,500 บาท ต่อเนื้อแป้ง 25% เพราะต้นทุนปัจจุบันสูงมาก ไร่ละเกือบ 6,000 บาท ต่อมาดร.พงศกร อรรณนพพร ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าภายใน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับเรื่องจากเกษตรกร โดยแจ้งว่าสามารถทำให้ได้ราคาตันละ 2,200 บาท ต่อเนื้อแป้ง 25% โดยจะเปิดจุดรับซื้อตามจังหวัดต่างๆให้ด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่เกษตรกรเสนอทำให้การเจรจาไม่ได้ข้อยุติ เกษตรกรจึงจะกลับไปรอฟังผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 15 มกราคม 2568 เพื่อกำหนดท่าทีใหม่ต่อไป
จากท่านนายกรัฐมนตรี ตอนนี้ภารกิจยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็มีการไลฟ์สดเพื่อที่จะให้ท่านรัฐมนตรีและอีกหลายๆท่านได้ที่มาสรุปวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอว่าพวกท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลแบบไหนอย่างไร วันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ต้องขออนุญาตว่าเป็นเบื้องต้น มาให้กำลังใจทุกท่านเป็นเบื้องต้น แทนที่ทุกท่านจะเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาล หรือเข้าไปยังกรุงเทพมหานคร พวกเราเป็นด่านหน้า แต่ด่านหน้าวันนี้นั้นนี่ก็เตรียมทำการบ้านจีน วันนี้ประเทศจีน